สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับน้องแบงค์อีกเช่นเคยนะครับวันนี้น้องแบงค์มาอัปเดตบอนสีนะครับสวยๆยามเย็นท่านผู้ชมนะครับจัดส่งวัน จันทร์นะครับมีค่าจัดส่งนะครับ49 บาทเหมาใครซื้อครบ500จัดส่งฟรีนะครับท่านผู้ชม มีเก็บเงินปลายทางด้วยนะครับ ท่านใดสนใจนะครับสามารถโทรมาได้ที่เบอร์ 0634366825 นะครับเบอร์นี้สามารถแอดไลน์ได้นะครับท่านผู้ชม มาเริ่มที่ต้นแรกกันเลยนะครับ โอ้ต้นนี้สวยมากนะครับน้องน่าจะมีหัวแล้วนะครับไซส์ใหญ่เลยนะครับ นี่น้องชื่อว่าพันดาวนะครับ เนี่ยครับพันดาว ไซส์ความสูงนะครับ ต้นนี้นะครับอยู่ที่69 บาทนะครับพันดาวสวยๆเลยนะครับ น้องชื่อว่าตีเพชรนะครับตีเพชรเอาไป69 บาทนะครับไม้มีหัวแล้วนะครับสวยมากนะครับตีเพชร โอ้ต้นนี้นะครับ ไซส์ใหญ่ๆเลยนะต้นนี้นางรากสดนะครับนางรากสด79 บาทนะครับสวยมาก ต้นต่อมานะครับน้องชื่อว่าพรหมพิมานท่านผู้ชมสวยมากพรหมพิมานต้นนี้มีลูกนะครับมีลูก ต้นนี้นะครับเอาไป69 บาทนะครับ พญาดำรงต้นนี้59 บาทครับพญาดำรงสวยมาก ยักษ์กุเปรันนะครับต้นนี้สวยมากนะครับ กุเปรันต้นนี้นะครับเอาไป89 บาทนะครับกุเปรัน น้องแบงค์เห็นลูกไม้ต้นนี้ใบกลมสวยมากท่านผู้ชมนี่ครับ โอ้ใบกลมนะครับ69 บาทนะครับไซส์ใหญ่มากนะครับ มาที่ถาดนี้กันบ้างนะครับ อึ่งสยามท่านผู้ชม100 บาทนะครับน้องจะลายเหมือนอึ่งนะครับ แล้วก็มีชายชนนะครับโอ้โหมีหน่อด้วย มี3ต้นเลยนะ69 บาทนะครับป้ายทุกใบเลย ต้นต่อมานะครับเป็นบอนเหลืองที่น้องแบงค์ชอบมากนะ2ต้นคู่เลยนะครับ ซันเซ็ตกายนะซันเซ็ตกายนะครับ ต้นนี้นะครับ189 บาทนะครับราคาเบาๆเนาะ189 บาทนะครับ ต้นต่อมานะครับเป็นบอนเหลืองเหมือนกัน จตุรเทพนะครับต้นนี้สวยมากจตุรเทพเอาไป79 บาทนะครับ แล้วก็มีต้นนี้นะครับต้นนี้ชื่อว่าผาซ่อนแก้วนะครับ69 บาทท่านผู้ชม สวยมากครับจะเป็นใบแบบ ชมพูแบบนี้นะใบแบบนี้ ใบมีตำหนินะครับ นิดนึงนะครับแล้วก็มีลูกด้วยนะครับ พรสวงต้นนี้นะครับ59 บาทนะครับพรสวง มาที่ถาดนี้กันบ้าง พลอยเมืองเพชรนะครับต้นนี้189 บาทนะครับ รักเอ้ยรักเอ้ยฟอร์มกอนะครับขออยู่ที่59ครับ เซตกายต้นนี้นะครับ189 บาทเท่ากันนะครับสวยมากนะครับ อัปสรสวรรค์นะครับ69ครับ เหนือดวงต้นนี้ราคาพิเศษเอาไป69 บาทนะครับเหนือดวงเนาะ นี่ครับ เกาะเกร็ดครับผมเกาะเกร็ด69 บาทครับณเมืองนนท์ท่านผู้ชมต้นนี้สวยมากณเมืองนนท์ต้นนี้79ครับ ป้ายสวยมากนะครับ เศรษฐีสุพรรณ59 บาทครับสวยมากท่านผู้ชม แล้วก็ต้นนี้นะครับ ต้นนี้จะเป็นลูกไม้ลูกไม้เอาไป59 บาทครับ มีถาดนี้อีกนะครับถาดนี้อีกสวยมากเหมือนกันนะครับ เพชรศรีปทุมนะครับ79 บาทนะครับไม้มีหัวแล้วครับ พลอยชมพู พลอยชมพูครับผม69ครับ พรหมพิมานฟอร์มกอนะครับ69 บาทครับ ต้นนี้นะครับมนต์สวรรค์ท่านผู้ชมสวยมาก2ต้นคู่นะครับ69 บาทครับ เศรษฐีพันล้านปราสาททอง69ครับ แล้วก็มีต้นนี้นะครับอยู่ในกระถาง6สวยมากท่านผู้ชม นางยักษ์วิชุดานะครับ79 บาทครับสวยมากนางยักษ์วิชุดา นายทองเหม็นนะครับ นายทองเหม็นเอาไป40 บาทนะครับ อุ้ยเพชรบ้านปทุมนะครับต้นนี้เอาไป49ครับ บรางพีฟอร์มกอนะครับ ถ้าไปเลี้ยงแดดเนี่ยแดงสวยมากนะครับต้นนี้นะครับกอละ80 บาทนะครับสวยมาก เพชรพระอุมานะครับ79 บาทนะครับเป็นบอนดำกระดูกใบนี่ครับ สวยมากนะครับ79 บาท แล้วต้นนี้นะครับน้องชื่อว่าธาตุบางแก้วนะครับธาตุบางแก้วน้องแบงค์ขออยู่ที่89ครับไซส์ใหญ่มากนะครับ ราศีพฤษภนะครับ ราศีพฤษภขออยู่ที่69ครับ แล้วมีต้นนี้นะครับ สวยมากต้นนี้นะครับ นี่ท่านผู้ชม ต้นนี้น้องชื่อว่า ศรีมหาโพธิ์นะครับ79 บาทนะครับท่านผู้ชมนี่ครับ79 บาทไม้มีหัวแล้วท่านผู้ชมสวยมากๆครับ นางมณโฑครับต้นสุดท้ายเลยต้นสุดท้ายนางมณโฑ79 บาทครับผมไม้มีหัวนะครับ โอเคนะครับใครชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้น้องแบงค์ด้วยนะครับฝาก เม้นใต้คลิปให้น้องแบงค์หน่อยนะครับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ